ไม่คิดเลยนะคะ ว่าคุณพิมพ์รักจะเกลียดฉันจนอยากจะฆ่าฉันให้ตายขนาดนี้
ปกติพิมพ์เขาก็เป็นคนหัวร้อนเอาแต่ใจตัวเองอยู่แล้วนะครับ แต่คราวนี้พิมพ์ก็ทำเกินไปจริงๆผมคงยอมต่อไปไม่ได้แล้วล่ะครับ
ฉันไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกค่ะ คุณอย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่คุณจะไม่สบายใจเอาเปล่าๆ
ผมบอกแล้วไงครับ ว่าผมจะปกป้องดูแลคุณให้ดีที่สุดเอง พิมพ์เขาทำผิดก็ต้องยอมรับผิด ผมจะไปคุยให้รู้เรื่องครับ
อย่าเพิ่งไปเลยค่ะ คุณอยู่เป็นเพื่อนฉันก่อนได้ไหมคะ ตอนนี้ฉันยังกลัวอยู่เลย
ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมจะอยู่ข้างๆคุณตรงนี้แหละ คุณนอนพักเถอะ
นี่พ่อแม่มันไม่ได้สั่งสอนหรือไงก็ไม่รู้เนอะถึงได้โตมาร้ายกาจขนาดนี้ ถ้าขืนยังให้มันอยู่ที่นี่ต่อไปนะคงจะได้มีใครตายเข้าสักวันหนึ่งนะคุณฉันจะไม่ทนแล้วนะ
ผมก็จะไม่ทนเหมือนกัน ไหนพิมพ์รับปากกับพี่แล้วไงว่าจะไม่หาเรื่องคุณเทียนอีก
มันต่างหากนะคะที่ทำร้ายพิมพ์อะทำไมพี่ฉัตรไม่เชื่อพิมพ์อะคะ
เพราะพี่เห็นกับตาไงพิมพ์ พิมพ์นั่นแหละที่ทำร้ายคุณเทียน แล้วอย่านึกว่าพี่ไม่รู้นะ ว่าลิตาก็เคยเจอเรื่องอะไรแบบนี้เหมือนกัน
พี่ฉัตร นี่พี่ฉัตรกำลังเข้าข้างคนผิดอยู่นะคะ
พอพิมพ์ คราวก่อนพี่ยังพอให้อภัยพิมพ์ได้นะ แต่คราวนี้ไม่ได้จริงๆ
หนูพิมพ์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  โอ๊ย แกจะหน้ามืดตามัวไปถึงไหนฮะดูไม่ออกหรือไงว่านางเทียนเนี่ยมันตอแหล แกยังจะโง่ให้มันหลอกอีกเหรอ
ถ้าเขามาอยู่แล้วสร้างเรื่องเดือดร้อนแบบนี้พ่อว่าให้เขากลับไปอยู่บ้านเขาจะดีกว่านะฉัตร
โอเคครับ ถ้าปัญหามันเยอะนักแล้วก็ ผมจะพาเธอไปอยู่ที่อื่นไง
ฉัตร
ตาฉัตรนี่แกรักมันมาก กว่ารักแม่แกอีกเหรอ
อีนางเทียนมันร้ายกว่าที่คิด แถมพี่ฉัตรก็ดูจะหลงมันมากด้วย ฉันจะทำยังไงดี ให้แกออกไปจากชีวิตพี่ฉัตร
ตายสักกี่ครั้งก็ยังยืนยันว่าฉันรักเธอ ความรักฉันไม่มีวันเปลี่ยนไปฉันให้สัญญา จะเป็นคนนี้